สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมหลัง CH เหมือนเดิมนะอยู่ในเกม WarRobot ครับผมซึ่งคลิปนี้อยู่ในเซิร์ฟ test ครับผมหรือแอป test ของเรานั่นเองก็คือเราจะมาลองดูที่ว่าปืนใหม่ของไททันครับผมซึ่งมันเข้ามาใหม่เนาะก็เปิดให้ทดสอบกันอยู่นะเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นแล้วก็โอเคคนที่ยังไม่เล่นก็สามารถเข้าไปเล่นได้ในแอป test เหมือนผมนี่ไงแบบนี้ครับผมส่วนคนที่เข้าไม่ได้เนี่ยผมก็ทำรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ คือเราไปดูปืนกันเลยครับผม มันชื่อว่าปืน Striker นะ Striker ตัวนี้นะครับผม ยิงในระยะ 800 เมตรนะครับผม damage level 10 ตอนนี้มันเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล 10 นะเพื่อนๆ ก็จะยิงได้ 2,001 นะ reload 8 วิ เป็นกระสุนพลังงานครับเพื่อนๆยิงลูกเดียวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ว่ามันจะเป็นการยิงลักษณะไหน ก็รูปร่างออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะ ก็ดูแบบ แหมสมกับเป็นปืนพลังงานเนาะ มีกิ่งกิ่งก้านๆอะไรประมาณนี้ครับผมสีทอง เหมือนจะเป็นปืนคู่บารมีของเจ้าตัวชาเลงก้าเนาะ เพราะว่ามันยิงได้ไกล 800 ครับผม ก็เรียกได้ว่าเอาไว้ต่อต้านไททัน แล้วก็เป็นเหมือนกับไททัน sniper อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ และนี่ทำไมถึงดำมืดขนาดนี้ ก็จะมีเนี่ยครับเท่าที่เห็นจะเป็นฮอคนะ อินวาเดอร์ แล้วก็จะเป็น โอโรชินะ2ตัว แล้วก็เป็นเจ้าสกอร์เปียน เหมือนจะติดปืนลำโพง ไม่รู้ของเพื่อนๆจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ เพราะว่าจอภาพมันออกดำๆ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นกันเลยครับผม ว้าว แผนที่ใหม่ ก็คือมันก็ไม่ได้ใหม่ โดรนนี่ผมไม่ได้ใช้นะ ก็ไม่ได้ใส่ครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการเข้าเล่นนะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ชิปมา ต่อไปก็ค่อยว่ากันเรื่องโดรนครับผม เอาให้มันชัดเจนกว่านี้นะ ได้ข่าวแวบๆว่าเขากำลังจะปรับการใช้โดรนไม่ต้องสุ่มชิปกันแล้วอะไรเงี้ย ไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่นไปจนกว่าไททันจะออกมาได้นะ แม่ด่านนี้สิ่งก่อสร้างค่อนข้างเยอะนะ การที่จะใช้ sniper เนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะ พูดถึงอะ ไม่เป็นไรครับตามเพื่อนไปเนาะ นี่ไต้ฝุ่นอย่างเท่นะ สีสันนี่คมชัดจริงๆนะ พูดถึง สำหรับฉากนี้ แล้วก็มีการ warp แน่นอนการ warp ยึดจุดสัญญาณครับ อุ้ย ใครทำอะไรอ่ะ นี่ครับศัตรูอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะ ระยะ 300โผล่มา ไม่โดนครับ ยิงครับโอ้เปิดเกาะมาเลย ยิงครับโอ้ มาปึ๊บ ไปแล้วโอ้โดดสูงมากๆยิงครับยิงครับ ยิง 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 เรียบร้อย โอโรชิของเรา ใช้งานได้ครับอ้าวตัวนี้ครับ ยิงครับ ยิง สไลด์ยิงครับ รักษาจุดเอาไว้สไลด์ยิงเรียบร้อยตัวนี้ตัวครับ ยิง แม่ยิงช้าเหลือเกินนะเจ้าตัวนี้ คือจะนำไททันมาลองปืนดูนะว่ามันยิงยังไงลักษณะไหนนะเพื่อน อ้าวแตกเลยใครยิงอะไรไปขนาดนั้นครับ ทำให้แตกไปในพริบตา แหม่ รู้สึกว่าของเราจะเล่นแบบซ้ายไปขวา นี่ครับ บินบินยิง ยิงครับยิงครับ ไม่อยากกลับเลยบอกตรงจังหวะนี้ อยากจะยิงต่อเรื่อยๆครับ โอ้โหสองตัว คือสามารถยิงต่อเนื่องได้นะทีละนัด อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ดูฉากเลยครับผมไม่เป็นใจเลยนี่ครับจังหวะนี้เอาละโอ้บินนี่ โผล่มายังไงเปิดตามอะไรโดนแน่ ยิงครับนี่ครับ คิวครับผม ตอนแรกเหมือนจะไม่โดนนะ แต่สุดท้ายก็คือคิวนะ อุ้ยแรงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป เวลาที่ชาร์จเต็มแล้วนี่ค่อนข้างแรงนะเพื่อนๆแต่เราครับ นี่ครับ ติด จังหวะนี้ติดครับ เดี๋ยวเราจะลอง เข้าหน่อยเดียวครับ ยิงครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เราเป็นสาย sniper ได้ยาวๆครับตัวเล็กเป็นไง ล็อกเป้าหมายยิงปึ๊บโอ้เยอะครับผมถือเยอะ ประมาณสัก1/4ของพลังชีวิตเลยนะ เดี๋ยวจะลองชาร์จยิงครับนี่ครับตรงนี้ครับ ชาร์จยิงปึ๊บ damage รุนแรงเลยครับผมยิงครับ ยิงต่อเนื่องเลย ช่วยเพื่อนนี่ครับใหม่นิดนิดหนึ่งนะ ชาร์จดีกว่าครับชาร์จดีกว่า ชาร์จดีกว่า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ปืนนี้ก็ประมาณ ครับ อ้าวจบเกมซะแล้วครับผม ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็การรีวิวปืนของเจ้าไททันตัวนี้ ผมก็ทำประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ามันก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าพิเศษหรือว่าอะไรมากมายนักนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วครับผมสำหรับเจ้าปืน ตัวใหม่ของไททันนะ เป็นปืนขนาดใหญ่ ย้ำกันอีกทีนึงครับผมเลเวล 10 เนี่ยมี damage 2,100 ยิงในระยะ 800 เมตรครับผม reload 8 วินาทีนะ ในขณะที่ reload เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนใส่แม็กเป็น 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก และ 4 ลูกอะไรประมาณนี้ ถ้าจะเอาเต็มจริงๆก็คือต้องโหลดให้เต็มที่แล้วก็ยิงครับผม โอเค รายละเอียดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะยิงทีละนัดครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับการรีวิวปืนตัวใหม่นะเดี๋ยวตกลงมันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อซะแล้ว Striker เหรอ แหมชื่อเหมือนกับแมงมุมนะโอเคครับผมเขาคือ Striker นี่เองเป็นปืนขนาดใหญ่ เอาข้อความเข้าเลยครับผมจังหวะนี้เข้ากันมาอย่างรัวๆนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ